สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายเดือนนะคะ ดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงคนวันอาทิตย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรักนะคะ หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอก อยากจะแนะนำ อยากจะเตือนกับชาววันอาทิตย์นะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คำพยากรณ์ดวงรายเดือนนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ เช็คดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูดวงรายเดือนนะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาดูนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ มาดูนะเจ้าชะตาได้ไพ่อะไรนะคะ สิบถ้วยนะคะ ถ้วยหมายถึงความสุขนะคะนะ อารมณ์ความรู้สึกนะคะนะ เรียกว่าการดูแล take care นะคะ คนรอบข้าง สิบถ้วยหมายถึงความรักนะคะนะ ถ้วยเป็นไพ่ของความรักครอบครัวนะคะนะ สุขสันต์เลยทีเดียวนะคะ รวมถึงไพ่ถ้วยเนี่ยเรียกว่าชาววันอาทิตย์กินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ กินเก่งทานเก่งนะคะนะ สิบถ้วยยังบ่งบอกว่าในเดือนในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของคำว่าเรื่องราวดีๆเข้ามาข่าวดีนะคะนะ หรือว่าบริวารลูกหลานนะคะ คนรอบข้างอาจจะนำพาเรื่องดีๆเข้ามาให้นะคะ Magician นะคะ หมายถึงผู้รู้ชอบเรียนรู้สติปัญญาดี มีความรู้มีความสามารถนะคะ ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ เรียนรู้ได้เก่ง เรียนรู้ได้เร็ว เรียนรู้ได้ไวนะคะ หยิบหยิบจับจับก็เป็นแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่ Magician เนี่ยมักจะเรียนมาอย่างทำงานอีกหนึ่งอย่างนะคะ อาจจะไม่ตรงกับสายงานที่เราเรียนนะคะ หรือไพ่ Magician เนี่ยบ่งบอกว่าชาววันอาทิตย์นะ คุณมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดนะคะนะ มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจานะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับงานพูดนะคะ นักพูดนักบรรยาย ประชาสัมพันธ์นะคะ งานค้าขายได้นะคะนะ หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับพวกงานเซลล์ก็ได้นะคะนะ Magician เนี่ยยังบ่งบอกในเรื่องของการเป็นหมอดูได้ด้วยนะ บ่งบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์ มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะนะ เรียกว่าคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เก่งนะคะ และไพ่ Magician อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การเริ่มต้นนะคะนะ เรียกว่าสิ่งต่างๆเข้ามานั่นเองนะคะไพ่ Magician เนี่ยมีทั้งธาตุทั้งสี่นะคะนะ อยู่ในคนคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่เรียกว่าเก่งฉลาดนะคะนะ ห้าถ้วยนะคะ อาจจะได้รับเรื่องราวข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะ ข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะ หรือห้าถ้วยเนี่ยชาววันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าอาจจะมีอดีตหรือว่าเรื่องราวนะคะ ที่เจ็บปวดใจนะคะ ที่ฝังใจนะคะ หรืออาจจะกำลังคิดถึงใครบางคนนะคะ ที่อาจจะจากไปนานแล้วนั่นเองนะคะนะห้าถ้วยก็เรียกว่าบางคนนะคะ อยู่กับคำว่าเรื่องราวในอดีตสิ่งเก่าๆนะคะ เรื่องราวเก่าๆนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ จะได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาได้คู่หูได้บัดดี้ได้ที่ปรึกษานะคะนะเรียกว่าจะได้รับการสนับสนุนนะคะ การช่วยเหลือนะคะ จากคนรอบข้างนะคะ หรือตัวเราเองนี่แหละนะคะนะอาจจะมีเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ลูกหลานบริวารนะคะนะเรียกว่าจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือนะคะ จากคนที่อายุน้อยกว่านะคะนะหรือว่าจะได้รับการสนับสนุนจากบริวารได้ลูกน้องที่ดีนะคะนะหรือลูกหลานนะคะ อาจจะนำพาข่าวดีมาให้เรื่องราวดีๆเข้ามาให้ด้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้าเนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้หรือการเดินทางได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นเด็กต่างจังหวัดเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นเด็กกรุงเทพนะคะนะหรือว่าเรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางออกนอกประเทศก็ได้นะคะนะแต่อาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางไปขอบขอบประเทศไทยนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะเด็กถือไม้เท้าเนี่ยนะคะชาววันอาทิตย์คุณอาจจะมีในเรื่องของคำว่าโปรเจกต์นะคะนะจากเดือนที่แล้วนะคะนะที่อาจจะยังค้างค้างอยู่หรือว่ายังไม่ได้ทำนะคะ ในเดือนนี้นะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้สานต่อโปรเจกต์เก่าๆอีกนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยหมายถึงการได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงานธุรกิจกิจการจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของเอ่อเรียกว่างานใหม่ไอเดียใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะหรือว่าบางคนนะคะอาจจะมีเรื่องของการความคิดริเริ่มนะคะ การลงทุนนะคะนะทำธุรกิจกับครอบครัวกับคนรักนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของคำว่าหุ้นส่วนเข้ามาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะตำแหน่งงานนะคะนะตำแหน่งที่ทำงานเนี่ยมันมีคำว่าบางครั้งมีความเหนื่อยๆนะคะเหนื่อยๆนะคะ หรือว่าอาจจะกำลังลุ้นรอคอยนะคะนะบางคนรอคอยการอนุมัติงานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันนะคะ ซึ่งก็เรียกว่าอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของคำว่าข่าวดีนั่นเองนะคะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยนะคะสามารถสอบติดนะคะนะสอบติดคณะนะคะนะหรือว่ามหาลัยชื่อเสียงที่มีโด่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้นะคะเพราะนะคะเรียกว่าหนึ่งไม้เท้าเนี่ยค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะคะ The Lover นะคะตกตำแหน่งปัญหาสิ่งแก้ไขนะคะนะก็เรียกว่า The Lover เนี่ยนะคะเป็นไพ่ที่ดีนะคะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจาไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะก็เรียกว่าจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีนะคะเรียกว่าจะมีในเรื่องของคำว่าช่องทางลู่ทางโอกาสสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ The Lover เนี่ยนะคะนะเรียกว่าชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่เรียกว่า ค่อนข้างจะมีสังคมนะคะนะภาษีสังคมเยอะนะคะนะรู้จักคนเยอะรู้จักคนมากเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตานะคะนะหรือว่าเป็นคนที่เรียกว่าเป็นที่รักใคร่นะคะนะของคนของคนในที่ทำงานนะคะนะของกลุ่มเพื่อนฝูงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะ The Lover เนี่ยเรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ Hanged Man นะคะนะ Hanged Man เนี่ยอาจจะมีบ้างเรื่องเครียดๆเรื่องทุกข์ๆนะคะอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องราวของตัวเองนะคะเรียกว่าคุณอาจจะไปรับรู้เรื่องราวของคนอื่นนะคะแล้วมาเครียดแทนเขาทุกข์แทนเขานั่นเองนะคะนะหรือ Hanged Man บางครั้งนะคะเรียกว่าตกกระไดพลอยโจรนะเรียกว่าอาจจะเรียกว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันนะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะอยู่ในสถานะที่เรียกว่าจำยอมจำทนนั่นเองนะคะนะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องไปตามน้ำนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการที่เรียกว่าอาจจะแบบเอ่อเข้าไปในเรื่องของการที่ไปรับรู้เรื่องราวคนนู้นคนนี้แล้วสุดท้ายตัวเราเองก็อาจจะแบบเอ้ยต้องไปตามน้ำเนอะต้องเห็นดีเห็นงามไปก่อนอะไรแบบนั้นนะคะ Justice นะคะคุณเป็นคนที่เก่งฉลาด Justice เนี่ยบ่งบอกว่าสติปัญญาดีมีความรู้มีความสามารถนะคะนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรอบคอบไม่ว่าจะทำอะไรนะคะมีในเรื่องของการจัดการการวางแผนสิ่งต่างๆเป็นอย่างดีนะคะหรือ Justice เนี่ยบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับงานตรวจสอบนะคะนะศาลตุลาการนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับบัญชีได้นะคะนะหรือ Justice จะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะ บทสรุปของไพ่นะคะได้อิทธิพลของคำว่าไพ่คิงเหรียญนะคะขออนุญาตนิดนึงนะ ขออนุญาตขยับไพ่มาด้านนี้นิดนึงนะคะเออจะได้เห็นชัดๆทั่วๆเนาะ บทสรุปของไพ่นะคะเรียกว่าได้อิทธิพลของไพ่คิงเหรียญคิงเหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการงานที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะคะบางคนจะเกี่ยวข้องกับพ่อค้าวานิชนะคะนะหรือว่าบางคนนะคะอาจจะทำในเรื่องของการที่แบบธุรกิจนะคะเกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนการเล่นหุ้นนะคะนะเงินปันผลนะคะสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะก็เรียกว่าเป็นไพ่ที่ส่งผลดีนะคะไม่ได้ส่งผลเสียนะคะสำหรับไพ่คิงเหรียญเพราะฉะนั้นการงานของชาววันอาทิตย์ในเดือนนี้นะคะนะหมอฟ้ามองว่าค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะใครที่มีในเรื่องของแผนงานเก่าๆนะคะนะเรียกว่าในเดือนนี้ในสัปดาห์ในเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่คุณคุณต้องลุยนะคุณต้องลงมือทำนะคะคุณต้องเพิ่มความขยันให้กับตัวเองนะคะอย่าให้มันเป็นแค่ความคิดแล้วไม่ได้ลงมือทำนะคะชาววันอาทิตย์นะเป็นคนที่บางทีขี้เบื่อนะคะนะเมจิกเชียนเนี่ยนะคะขี้เบื่อนะคะทำอะไรไม่ค่อยจะได้นานนะคะแต่ว่าเรียกว่าเป็นผู้รู้ในทุกๆด้านเป็นผู้รู้ในทุกๆเรื่องราวนะคะแล้วเป็นคนที่เก่งนะทำได้ทุกอย่างนะคะนะเพราะฉะนั้นบางทีมันก็เลยมีในเรื่องของคำว่าเบื่อง่ายเกิดขึ้นนะคะนะแต่ในเดือนนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะส่วนในเรื่องของการค้าขายนะคะก็เรียกว่าธุรกิจกิจการจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะในเรื่องของการค้าขายอาจจะมีในเรื่องของไอเดียใหม่โปรโมชั่นใหม่ๆเข้ามานะคะนะให้กับลูกค้านะคะได้มีช่องทางในเรื่องของการเลือกนะคะหรือว่าบางคนนะคะนะ The Lover เนี่ยมันมีในเรื่องของการลงทุนร่วมด้วยนะคะนะในเรื่องของการค้าขายนะคะอาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามานะคะ แล้วถ้าในเรื่องของ อ่าการเงินนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ การเงินเนี่ยคุณเป็นคนที่สิบถ้วยนะคะนะการเงินส่วนใหญ่จะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยหมดไปกับคำว่าครอบครัวนั่นเองนะคะนะชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้เก่งนะคะ หมดไม่เป็นไรหาใหม่ได้นะคะ ชาววันอาทิตย์มักจะใช้คตินี้นะ หรือว่าบางครั้งนี่เรียกว่าหมดไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ด้วยนะคะนะครอบครัวต้องอยู่ดีกินดีกินอิ่มกันก่อนนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้จะมีคำว่าโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะคิงเหรียญมีโชคลาภเข้ามาตัวเลขจากเด็กจากกุมารจากบริวารจากลูกหลาน หรือตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ แล้วชาววันอาทิตย์จัสติกนะบางคนจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงิน บางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการอยากจะได้บ้าน อยากจะได้รถนะคะนะอาจจะต้องมีในเรื่องของการกู้ร่วมการซื้อร่วมเกิดขึ้นด้วยนะคะนะการเงินชาววันอาทิตย์นะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคุณเป็นคนที่เรียกว่าภาษีสังคมเยอะนะคะนะการเงินส่วนหนึ่งอาจจะเรียกว่าต้องรักษาคำว่าหน้าตาในสังคมนะคะนะจนบางครั้งเนี่ยนะคะนะแฮงแมนการเงินคุณอาจจะตึงได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วย หาเก่งก็จริงแต่เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะชาววันอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมทำบัญชีรายรับรายจ่ายสิ่งต่างๆ ให้ดีนิดหนึ่งนะคะ หรือว่าบางคนนะคะในเดือนนี้นะคะนะอาจจะมีเรื่องของเงิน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 ประกันนะคะนะบางคนอาจจะมีเรื่องของการทำประกันชีวิต มีในเรื่องของเงินประกันเงินสินไหมเงินตกเบิกเงินทดแทนสิ่งต่างๆ เข้ามานั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการเงินเนี่ยไม่ค่อยห่วงเนาะเรียกว่าชาววันอาทิตย์ในเดือนนี้คุณจัดการหมุนเงินได้บริหารเงินได้เป็นอย่างดี หรือถ้าใครที่การเงินตึงๆมืออยู่นะคะ ก็เรียกว่าจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะนะเข้ามาสนับสนุนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวจากกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ในเดือนนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการด้วยนะคะนะหรือว่าเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะความรักชาววันอาทิตย์สิบถ้วยสิบถ้วยเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักครอบครัวนะคะ คุณจะให้ความสำคัญกับคำว่าครอบครัวมากมากกว่าอย่างอื่นนะคะ ในเดือนนี้เพราะฉะนั้นความรักนะคะนะอ่าก็เรียกว่า ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะคะนะมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันนะคะนะแต่ชาววันอาทิตย์นะคุณเป็นคนที่บางครั้งนะก็ขี้หึงเหมือนกันนะหึงแบบไม่มีเหตุผลหึงแบบไม่มีสาเหตุนะคะจัสติกเนี่ยเห็นไหมจับผิดคนรักเก่งนะคะนะแล้วถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์ด้วยนะถ้าคนรักนอกใจนี่ไม่นานนะคะชาววันอาทิตย์คุณจะจับผิดได้ในทันทีนะคะแต่ตำแหน่งคนรักของคุณเนี่ยเป็นอัศวินถ้วยนะคุณได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคะได้คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่ดีนะคะเอาใจใส่ดูแลนะคะคุณเป็นอย่างดีนะคะ เรียกว่าบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะค่อนข้างจะเอาแต่ใจแต่คนรักของคุณเนี่ยเขาก็ยอมคุณนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ยอมนะคะนะเรียกว่ารับฟังทุกอย่างนะคะแต่อาจจะมีบ้างบางครั้งนะคะเขาก็อาจจะน้อยใจนะคะชาววันอาทิตย์ได้เนาะด้วยชาววันอาทิตย์บางครั้งเป็นคนที่เขาเรียกว่าจู้จี้นะคะนะจู้จี้จุกจิกขี้บ่นเจ้าระเบียบนะคะนะแล้วบางครั้งชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดนะคะบางครั้งคุณไปใส่อารมณ์กับคนรักของคุณนะคะทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็น้อยใจคุณเหมือนกันบางทีเขาก็ไม่เข้าใจคุณเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะชาววันอาทิตย์นี้ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะถ้าเมื่อไหร่ที่อยู่กับแฟนอยู่กับคนรักนะคะนะเพราะอารมณ์ของคุณนะคะนะเรียกว่าค่อนข้างจะแปรปรวนนั่นเองนะคะแต่โดยภาพรวมนะคะนะก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีหรือใครที่อยากจะมีลูกนะคะนะอยากจะตั้งครรภ์นะคะนะเด็กถือไม้เท้ากับสิบถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกว่ามีดวงของการได้ตั้งครรภ์มีดวงของการให้กำเนิดมีสมาชิกใหม่เพิ่มด้วยนะคะนะก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นเรื่องที่น่ายินดีนั่นเองนะคะ แล้วชาววันอาทิตย์นะคะนะสิ่งที่คุณต้องระวังเลยนะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะตัวคุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์แล้วคุณเป็นคนที่เรียกว่ารู้จักคนเยอะนะคะนะเพราะฉะนั้นนะคะระวังนะคะคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะหึงหวงคุณได้นะคะนะมันจะเป็นปัญหาจุกจิกหัวใจเห็นไหม The Lover คุณเป็นคนที่มีสังคมนะคะนะหรือว่าอาจจะพบปะผู้คนอยู่บ่อยๆนะคะทำให้คนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะมีในเรื่องของความหึงหวงกันเกิดขึ้นความเข้าใจผิดนะคะนะการเข้าใจกันผิดเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะแต่บางคนนะคะอาจจะโชคร้ายกว่านะมีคู่ของคนรักที่ดีอยู่แล้วแต่ดันไปรับรู้เรื่องราวแฟนเก่าคนรักเก่านะคะนะมันก็เลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกของชาววันอาทิตย์นะค่อนข้างจะลังเลโลเลนะเอ๊ะจะอยู่กับคนปัจจุบันดีหรือว่า จะหันไปหาคนรักเก่าดีเพราะว่าใจหนึ่งก็ยังสงสารแฟนเก่านะคะนะยังเป็นห่วงแฟนเก่าอยู่นะคะให้คุณอยู่กับปัจจุบันนะเพราะว่าอดีตนะคะคนรักเก่ามันก็ยังคงเป็นอดีตนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสกับคนที่เราอยู่ปัจจุบันดีกว่านะคะเพราะอย่างน้อยๆคุณก็มีคำว่าครอบครัวเกิดขึ้นกับเขาแล้วนะคะนะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรบางครั้งชาววันอาทิตย์ต้องรู้จักที่จะรักษาน้ำใจคนรักของคุณด้วยนะคะนะโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดนะคะชาววันอาทิตย์เป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยจะรักษาน้ำใจใครนะคะนะยิ่งรู้สึกว่าสนิทหรือว่าเป็นคนในครอบครัวบางครั้งชาววันอาทิตย์ไม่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 ค่อยจะรักษาน้ำใจกันเนาะอันนี้ก็เรียกว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะหรือในเดือนนี้ชาววันอาทิตย์นะหมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณพาคนรักนะคะพาพาครอบครัวนะคะไปพักผ่อนนะคะนะไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะนะไปทานข้าวนอกบ้านบ้างหรือว่าอาจจะมองหาทำกิจกรรมร่วมกันบ้างนะคะมันจะช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ความรักเนี่ยกลับมานะคะนะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะนะ เรามาในเรื่องของคนโสดกันบ้างนะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนโสด Magician เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ชอบหว่านเสน่ห์ชอบเช็คเรตติ้งนะคะนะ เป็นคนที่เรียกว่าอัธยาศัยดีนะคะนะ เรียกว่าเป็นมิตรรู้จักคนเยอะนะคะนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรียกว่ามันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียสำหรับคนโสดนะ เรียกว่าบางคนนะคะ เขาก็เข้าใจว่าคุณคุณให้ความหวังเขานะคะนะ เขาก็จะแบบเข้ามาหาคุณโดยที่มีความหวังว่าเอ้ยคุณสนใจเขานะคะนะ คุณมีความสนใจเขา คุณมีความชอบเขานะคะ อ่ะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะสำหรับคนโสดนะคะนะ เพราะ Magician มันบ่งบอกในเรื่องของความมีเสน่ห์ความเจ้าชู้ ชาววันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้นะ ไม่ใช่ไม่เจ้าชู้ แต่เขาเรียกว่าเจ้าชู้แบบเงียบๆนะคะนะ คุณเป็นคนที่บางทีคุณไม่ต้องไปพูดจาอะไรเลยก็ได้นะ อยู่เฉยๆนะคะ ก็มักจะมีคนเข้ามาหาคุณเพราะอะไร เพราะว่าคุณเป็นบุคลิกของคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์เนาะ เออ แล้วคำว่าคำคำว่าอัธยาศัยดีของคุณเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เป็นแรงดึงดูดเพศตรงข้ามคนรอบข้างเข้ามาหาคุณนะคะนะ ได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ หรือชาววันอาทิตย์ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชอบใครนะ คุณมักจะเข้าไปตีสนิทกับเขาโดยการที่แบบทำเป็นเพื่อนทำเป็นเข้าไปให้คำปรึกษาสิ่งต่างๆนะคะนะ อันเนี้ยชาววันอาทิตย์นะคะ คือนิสัยของคนโสดของชาววันอาทิตย์นะคะ แต่ถามว่าชาววันอาทิตย์บางครั้งก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะช่างเลือกนะ เรียกว่ารักใครยากนะคะนะเออรักใครยากนะคะนะ แล้วบางครั้งนะคะนะ เป็นคนที่ขี้หงุดหงิดขี้เบื่อขี้รำคาญอยู่กับใครไม่ค่อยจะได้นานนะคะ บางครั้งโลกส่วนตัวสูงนะคะนะ ขี้น้อยใจโหยหาความรัก แต่พอมีความรักดีๆเข้ามาปุ๊บ ชาววันอาทิตย์คุณมักจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของรักดีๆนะ แต่คุณจะหันไปสนใจในเรื่องของคนที่คุณสนใจคนที่คุณชอบมากกว่านะคะ อืม ทีนี้ถามว่าชาววันอาทิตย์มีโอกาสที่จะได้พบรักไหม มีโอกาสที่จะได้พบรักนะ อาจจะเป็นคนใกล้ๆตัวไม่ใช่คนไกลนะคะนะ อาจจะมาจากคำว่าเพื่อนเลื่อนขั้นสถานะมาเป็นแฟนก็ได้นะคะนะ บางคนไปมองหาคนไกลนะคะ จริงๆแล้วอาจจะเป็นคนใกล้ๆตัวคุณนะคะ คนที่คุณอาจจะเคยปฏิเสธเขามาแล้วนะคะนะคุณคนที่คุณเคยอาจจะมองข้ามเขามาแล้ว ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจเขาด้วยซ้ำนะคะนะเออหรือชาววันอาทิตย์นะ ถ้ามีในเรื่องของรักเก่าๆอยู่เนี่ย มีโอกาสที่จะ return กลับมาด้วยนะคะนะ เพราะห้าถ้วย บางทีชาววันอาทิตย์เป็นคนที่เขาเรียกว่ารักฝังใจนะคะนะ คุณอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของเรื่องราวความรักมา คุณอาจจะยังคิดถึงแฟนเก่า ยังรอคอยแฟนเก่าอยู่นะคะนะ แล้วไพ่ The Lover เนี่ยระวังในเรื่องของคำว่าคบซ้อน คบสองคนด้วยนะบางครั้งมันอยู่ในอารมณ์ที่เรียกว่ารักพี่เสียดายน้องนะคะ ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะคะ สุดท้ายนะ คุณอาจจะต้องอยู่กับคำว่าอยู่กับตัวเองนะคะนะ อยู่กับครอบครัวมากกว่านะคะนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ก็เรียกว่าโสดแบบมีคนคุย โสดแบบมีคนคบ โสดแบบไม่สนิทก็แล้วกันนะคะนะ แต่ส่วนในเรื่องของการที่จะสานความสัมพันธ์ต่อไหม อันนี้หมอฟ้ามองว่าการสานความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักของชาววันอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นไปแบบ ช้าๆไม่ได้เร่งรีบนะคะนะเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะจีบนะคะหนุ่มวันอาทิตย์สาววันอาทิตย์อันนี้ก็ต้องทำใจด้วยนะคะเพราะในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เขาอาจจะไปให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานการเรียนอนาคตนะคะนะมากกว่านั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบปอด ระบบทางเดินหายใจนะคะ หายใจติดติดขัดขัดนะคะนะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหลอดลมอักเสบด้วยนะคะนะ แล้วพวกไพ่แฮงแมนเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นโรคเก่าๆนะคะนะ โรคกรรมพันธุ์นะคะ โรคที่เขาเรียกว่าสืบทอดทางพันธุกรรมนะคะนะ โรคที่สืบทอดทางพันธุกรรมมีโรคอะไรบ้างนะคะ เบาหวานมะเร็งนะคะ เออ หรือว่านะคะไพ่แฮงแมนเนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกช่องคลอดมดลูกนะคะ มดลูกต่ำ ท้องยากแท้งง่ายนะคะนะ ใครที่อยากจะมีลูกนะคะ ไพ่แฮงแมนเนี่ยบ่งบอกว่าท้องยากแต่แท้งง่ายด้วยนะคะนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ และไพ่แฮงแมนนะคะนะ ใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว อันนี้ต้องหันมาเอาใจใส่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะ โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินการทาน เพราะอะไร เพราะชาววันอาทิตย์นะคะ คุณเป็นคนที่ตามใจปากนะคะนะ กินไว้ก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องลดน้ำหนักนะคะ เรื่องดูแลสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะอะไรที่หมอห้ามนะคะนะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัว อันนี้ชาววันอาทิตย์มักจะให้อ่าเรียกว่าไม่ค่อยจะทำตามดื้อนะคะนะ ดื้อกับคุณหมออะไรที่คุณหมอห้าม เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าระมัดระวังกันด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะคะ ทานน้ำเยอะๆนะคะ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ แล้วก็หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ จะได้เป็นการรีแลกซ์การผ่อนคลายตัวเองนะคะ เพราะว่าชาววันอาทิตย์บางครั้งก็เครียดจนเกินไปนะ การออกกำลังกายมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายนะคะ พอเสียเหงื่อมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้น แล้วก็เราก็อาจจะมีในเรื่องของการนอนหลับที่สบายมากขึ้นนะคะ เพราะว่าบางคนก็นอนไม่ค่อยจะหลับเหมือนกันนะคะนะชาววันอาทิตย์เพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนนี้เนาะชาววันอาทิตย์เป็นเดือนที่เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะคะ อ่าแล้วชาววันอาทิตย์นะคะ ใครที่ ใครที่จะมีในเรื่องของการสอบการเรียนนะคะ หรือว่างานนะคะนะแนะนำว่าให้ไปขอพรนะคะ ในศาลหลักเมืองนะคะศาลหลักเมืองของแต่ละจังหวัดนะคะนะเออไปขอในเรื่องของ ไปขอในเรื่องของงาน โดยเฉพาะใครที่แบบ จะจะจะสอบในเรื่องของงานราชการนะคะนะแนะนำว่าให้ไปขอพรที่ศาลหลักเมืองนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ในเดือนนี้นะคะถ้าจะทำบุญนะคะนะแนะแนะนำว่าให้ทำบุญนะคะกับผู้ป่วยนะคะผู้ป่วยยากไร้นะคะนะผู้ป่วยอนาถา นะคะนะหรือว่าคนยากไร้นะคะคนด้อยโอกาสนะคะจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับชาววันอาทิตย์ด้วยนะคะเรียกว่ามันเป็นการแบ่งปันเป็นมันเป็นการให้นะคะนะแบ่งปันในสิ่งที่เรามีให้กับบุคคลอื่นนะคะนะที่เขาอาจจะรู้สึกว่าด้อยโอกาสกว่าเรานั่นเองนะคะแล้วพกไพ่แฮงแมนนะคะนะใครที่เคยเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำแท้งจะด้วยความตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีหรือเข้าไปมีส่วนรู้เห็นอันนี้ต้องหมั่นทำบุญให้กับน้องเขาบ่อยๆด้วยนะคะเพราะบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะทำลงไปด้วยความไม่ตั้งใจด้วยวัยนะคะนะก็เรียกว่าเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเราก็ต้องหมั่นทำบุญนะคะนะบุญเล็กบุญน้อยนะคะทำอยู่เรื่อยๆทำอยู่ตลอดนะคะนะสามารถที่มันจะแบบมันจะช่วยทำให้ชีวิตเรามีมีอะไรดีๆเกิดขึ้นได้นะคะนะบางคนเนี่ยชีวิตติดๆขัดๆนะคะนะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะนะการขอพรจากบุพการีนะคะนะพ่อแม่นะคะนะเรียกว่าเป็นพระอรหันต์ภายในบ้านนะคะนะขอขมากรรมกับท่านใครที่ทำผิดทำไม่ดีกับพ่อกับแม่เอาไว้นะคะขอขมากับท่านแล้วก็ขอพรกับท่านนะคะพรของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นพรที่ประเสริฐที่สุดนะคะนะเราไม่ต้องไปหาพระที่ไหนเลยนะคะทำบุญกับพระในบ้านของเรานี้แหละนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขหนึ่ง มีเลขศูนย์ มีเลขหนึ่ง ระวังหนึ่งหนึ่งด้วยนะระวังมันจะเบิ้ลนะคะแล้วก็มีเลขหก มีเลขสามที่จะให้โชคนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของชาววันอาทิตย์นะคะในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ